วันนี้เราอยู่กันที่ Reference เอกมัย ดีไซน์คอนโดใหม่หนึ่งเดียวใจกลางเอกมัย ที่เดินเพียง 3 ก้าวก็ถึงถนนเอกมัยแล้ว ซึ่งโครงการนี้จะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราพาไปดู และทาง Reference เอกมัยเขาก็ได้สร้างปรากฏการณ์สุดฮือฮาที่กวาดยอดขายไปถึง 70%ของทั้งโครงการ แรงขนาดนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา แล้วจะมีห้อง type ไหนบ้าง ไปส่องกัน มาเริ่มกันที่ห้อง Type One Bedroom ขนาด 34.55 ตารางเมตร ที่ออกแบบมาสำหรับการอยู่อาศัยที่ลงตัว ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นคู่ก็สะดวกสบาย ด้วยพื้นที่ที่กว้าง แบ่งสัดส่วนชัดเจน มาพร้อมครัวปิดและห้องน้ำเข้าออกได้ 2 ทาง ที่สำคัญตกแต่งครบ พร้อม Walk-in Closet และยังยกระดับการอยู่อาศัยด้วยการ collab กับ North Republic คัดสรร Iconic Piece แบรนด์ดังจาก Scandinavian มาเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้ทุกมุมห้อง และมาต่อกันที่ห้อง Two Bedroom ขนาด 68.26 ตารางเมตร ที่ได้ห้องที่กว้างขึ้น ตอบโจทย์การอยู่อาศัยแบบครอบครัวใหญ่ได้อย่างลงตัว นอกจากพื้นที่ Living ที่กว้างขวางแล้วยังมาพร้อมกับครัวปิดไซส์ใหญ่และ 2 ห้องนอน ที่แต่ละห้องมีห้องน้ำในตัว เพิ่มความเป็นส่วนตัวสุดๆ แถมยังมีอ่างอาบน้ำให้ผ่อนคลายอีกด้วย และในส่วนของ Facility บอกเลยว่าจัดเต็ม พร้อมให้ใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้การใช้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ที่นี่ยังมาพร้อมกับบริการพิเศษแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Concierge Service ที่คอยดูแลทุกความต้องการ บริการรีดผ้า Cleaning Package เพื่อให้การอยู่อาศัยสะอาดและไร้กังวล รวมถึง Health Insurance ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ทุกวัน นอกจากนี้ยังมี Shuttle Service รับส่งถึง BTS และ Move Me ที่ทำให้ชีวิตในเมืองง่ายขึ้น บริการครบครันแบบนี้การอยู่อาศัยที่นี่จึงเป็นเรื่องสบายในทุกมิติ ต้องบอกเลยว่าที่นี่จัดเต็มทุกความต้องการสมกับการเป็นดีไซน์คอนโดใหม่ใจกลางเอกมัย ที่มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบ ในราคาเริ่มต้นเพียง 6.39 ล้าน พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลงทะเบียนตอนนี้รับส่วนลดทันที 100,000 บาท ที่ Reference เอกมัย โอกาสดีๆ แบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว